เกิดอะไรขึ้น รถเยอะมากเลย โอ้ยรถเยอะจังเลยครับ เยอะเกินไปแล้วนะ ก็จะถึงบ้านเนี่ยโอ้โห ให้ตายเถอะ ฝนตกปะวะข้างหน้าเนี่ย ฝนตกนี่งันงอกเลย โอ้ รถยังเยอะเลยหยุดสี่วันเนี่ย ยอดเลยยังเช้าอยู่เลยเนี่ยกี่โมงแล้วเจ็ดโมงอะเพิ่งจะเจ็ดโมง โอ้ย ไม่ร้องนะตัวกู <laughs> นี่แหละ เข้าเลนนี้เลย เลนสูดเลนสูด <laughs> ไป <laughs> แม่งรถเยอะว่ะคนกลับบ้านกัน เราก็ลุดยาวๆไปเลย นี่คือทางข้าม <laughs> ฝนแม่งก็จะตกอ่ะ หนาวเว้ย เอ้ย ทำไมต้องขับเหยียบเส้นเหลืองด้วยอ่ะ ถึงมอกรุงเทพแล้ว ตอนนี้รถลงบางๆหน่อย แต่ก็ยังเยอะอยู่นะ บอกแล้วนี่มันเลนค่า <laughs> ลูดยาวๆได้เลย เฮ้ย นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ เฮ้ยยังสวยเลยอ่ะ สีแดงด้วยอ่ะ ของอะไรนะ จี บี เอ็กซ์ Demon สองร้อยอะไรสักอย่างอ่ะ ลืมชื่อ <laughs> นี่ข้างหน้าเรารุ่นอะไรเอ่ย อาร์ สิบห้า ผมขอทางหน่อยนะ อย่าสามมองด้วย <laughs> ต้องมองเลย นี่มันน้ององุ่นนะเออ รถก็หนานะ แต่ว่า ผมว่าข้างหน้าน่าจะแน่นกว่านี้นะ แต่ก็ยังขับได้เรื่อยๆนะ ไปถึงธรรมศาสตร์แล้ว ข้างหน้ารุ่นอะไรเอ่ย ขอไปดูหน่อย โน่เห็นหมอบด้วย น่าจะรุ่นเดียวกับผมนะ ไฟใช่เลยอ่ะโอ้ยรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่แต่งหน้าดูไปหรอ พี่เร่งความเร็วหน่อยดิ <laughs> ถ้าพี่ไม่เร่งความเร็วผมจะแซงพี่แล้วนะ <laughs> น่าจะกลับบ้านนะ หยุดสี่วัน ทักทายดีกว่า โอเคพี่ก็ทักทาย โอ้ยทางนี้รถแน่นเว้ย ระวังหน่อยนะ ขับเร็วไม่ได้ละ โอ้ยตรงนี้ต้นต้นหญ้าขึ้นเต็มเลยฝนตกไงอ่ะแล้วก็แล้วก็เออไปได้อยู่อ่ะ ขอลองอันนี้ไปก่อนแล้วกันมันขับง่ายดิ เดี๋ยวค่อยเข้าเลนในนะ ว่าแล้วข้างหน้ามันรถเยอะแน่เลย เดี๋ยวเข้าข้างในดีกว่าเสียวยางรั่วว่ะ <laughs> ไอ้ตายเลยรถโคตรเยอะเลยอ่ะ นี่คันนี้เชื่อล้อมันเริ่มเลยวะ คลิปนี้ผมก็มาลูด ลูดขวายาวๆนะ <laughs> แต่อย่าทำตามผมมากนะ มันก็ไม่ค่อยดีละ เนี่ย เขาไม่ให้เราไปเว้ย อ่ะงั้นข้อนี้ก็ได้ โอ้รถ มันเยอะจัด โอ้ย จะถึงบ้านกี่โมงนะครับ โอ้ย ดีนะว่าเติมน้ำมันมา โอ้ ขอไปหน่อยครับ ขอไปหน่อยครับ วิลำไย ลำไย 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 ลำไยเต็มคันรถเลย <laughs> หยิบได้ไหมอะ <laughs> ถ้าฝนตกนี่ชื้นเลยนะลำไยเนี่ย คลิปนี้ผมจะลงแบบไม่ตัดแม่มเลย เอาไหม ลงแม่งยี่สิบนาทีอะ <laughs> แล้วก็ถึงแยก แยกไปอะไรนะ แยกไปอยุธยาสระบุรีอะ เดี๋ยวผมก็กลับบ้านนะจ๊ะ หยุดสี่วัน โอ้โห รถ รถเยอะจัด หยุดสี่วัน โอ้นี่มันเสาร์นะ เสาร์มันเสาร์ มันเสาร์เหงาได้ไง ฮะ ยังเช้าเลยรถยังเยอะเลย แล้วถ้ายิ่งฝนตกนะ คนเราจะขับช้าลง ถ้าฝนตกอ่ะ ข้างหน้ารุ่นอะไรอ่ะ ข้างหน้ารุ่นอะไรเหมือนนินจา นินจาสี่ร้อย ไม่ใช่ แซด สี่ร้อย เออ แซด สี่ร้อย โอ้โห ผมว่าข้างหน้าฝนตกแน่เลย เย็ดเกี้ย รายการ <laughs> อุ้ย โอ้โหพี่ แล้วผมจะไปไงวะ ตันแล้วครับ ช่วงนี้ตัน รายการ พี่เขาชิวอ่ะ ผม <laughs> โอ้ยพี่ครับสักสี่ร้อยครับพี่พี่ปาดหน่อยครับ <laughs> ไอ้ ไม่เอาดิผมจะขับสามสิบไม่ได้ แค่ทักทายเว้ย ไป งั้นผมตามพี่แล้วกัน พี่จะกลับไหนก็ไม่รู้นะ แต่วันนี้รถเยอะครับ งั้นเราจะลั่นไปด้วยกัน เฉียวเว้ยเฉียวเว้ย พี่ก็มีกระเป๋ากันน้ำว่ะ ผมแม่ง เละแน่นะฝนตกอ่ะ ไปไปไปเนี่ยถึงแยกนี้แหละ มาผมออกนี่พี่ออกไปนู่น รถเยอะจังเลยพี่ตำรวจ พี่ครับ พี่ยังมายืนดูงี้ไม่ได้นะครับ เออ <laughs> หลายกาด <laughs> โอ้ย เยอะรถเยอะว่ะ โอ้ย โอ้ยตรงนี้นั่นว่ะ อืมไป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  เดี๋ยวค่อยไปเบี่ยงเข้าข้างหน้านะ ไม่ไหวเลยว่ะ โอ้โห รถ โอ้ย ผมไปไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> อืม เวลาวะ เนี่ยพี่จะปัดไปปัดมาทำไมวะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในเลนของตัวเองนั่นแหละไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆโอ้โห นี่ ผมผมมาดูฝั่งนี้ดีกว่า เขามองผมวะ เอาแม่มนะ ยาก หลายกรัด เฮ้ยเชี่ยท่อดังวะ หาสามนี่ว่า หาสามสีขาวนะ เออ รอยัลแอนฟิลด์สุดยอด มอบ โอ้โห รถ สายเอเชียอ๋อตายแล้ว โอ้ย ไป เขาก็จะมุ่งหน้าไป แน่แซมนี่เลยอยุธยาอ่างทองแล้วก็สิงห์บุรีบ้านผมเอง มาแล้วผมก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กด subscribe เป็นแค่กันนะครับผมผมขอตัวลาแค่นี้นะครับผม ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไลค์กัน <laughs> ไป บ้าบอ